สวัสดีครับ พบกับผม MrEm วันนี้ผมจะมาพูดถึงคำทำนายของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าได้พยากรณ์ไว้ตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว จนมาถึงปัจจุบันผมก็เชื่อว่าคำพยากรณ์บางข้อก็ได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆในโลกของเรา และผมก็ไม่ได้คิดไปเองนะครับ ว่าคำพยากรณ์ได้เกิดขึ้นแล้ว หากทุกคนได้ฟังคำพยากรณ์ของพระพุทธเจ้าในคลิปนี้ ทุกคนก็จะรู้ได้ด้วยตนเองเลย ว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ แล้วคำพยากรณ์ของพระพุทธเจ้านั้นจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวทุกคนไปฟังกันได้เลยครับ ย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาล ตอนนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลผู้เป็นราชาปกครองกรุงสาวัตถี ท่านได้นอนหลับ แล้วก็ได้เห็นพระสุบินทั้งสิบหกประการ พระสุบินก็คือความฝันนะครับ เป็นความฝันที่แปลกประหลาดมาก แล้วก็ได้ตกใจตื่นขึ้นมา พอรุ่งเช้า พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ได้ให้พวกพราหมณ์ปุโรหิตที่ประจำราชสำนักมาทำนายฝันของพระองค์ พวกพราหมณ์ปุโรหิตทั้งหลายก็ได้ทำนายฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศล และบอกว่าฝันของพระองค์เป็นฝันที่เลวร้าย และพระองค์จะต้องประสบภัยอันตรายสามประการ ได้แก่ หนึ่ง ไม่เสียราชก็เสียทรัพย์ สอง มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน สาม อาจจะต้องสวรรคตหรือตายนั่นเอง และพราหมณ์เหล่านั้นก็ได้แนะนำให้พระเจ้าปเสนทิโกศลนั้นให้ทำพิธีบูชายัญสัตว์เพื่อสะเดาะเคราะห์ เอาจริงๆการแนะนำของพราหมณ์นี้ไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลเลยนะครับ ทำนายว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลอาจจะอายุสั้น แต่ให้ไปเอาสัตว์มาบูชายัญ ถ้าพูดถึงเรื่องของกรรม การบูชายัญสัตว์นั้นยิ่งก่อกรรม ทำให้อายุสั้นเข้าไปอีกนะครับ เพราะเป็นการทำบาปเบียดเบียนสัตว์เหล่าอื่น เห็นไหมครับ เรื่องความเห็นผิดนี่ไม่ได้มีแค่ในสมัยนี้นะครับ มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว คราวนี้พระนางมัลลิกาที่เป็นพระมเหสีทรงทราบเรื่อง ก็เลยบอกให้พระเจ้าปเสนทิโกศลไปขอคำแนะนำจากพระพุทธเจ้าจะดีกว่า เพราะพระพุทธเจ้าเป็นสัพพัญญูผู้ละกิเลสได้แล้ว นี่แหละครับ มีคู่ครองที่ดีก็จะพากันไปแต่ในที่ดีๆนะครับ ไม่งั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลอาจจะได้ก่อกรรมเพิ่มขึ้นอีก โดยการฆ่าสัตว์มาบูชายัญ พอถึงที่ที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ได้เล่าความฝันทั้งสิบหกประการให้พระพุทธเจ้าได้ฟังดังนี้ ความฝันที่หนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศลฝันว่ามีโคสีเหมือนดอกอัญชันสี่ตัว พากันวิ่งมาสู่ท้องพระลานหลวงจากทิศทั้งสี่ ประชาชนทั้งหลายก็คิดว่าพวกเราจะมาดูโคชนกัน ส่วนโคก็แสดงท่าทางว่าจะชนกัน ส่งเสียงร้องคำรามลั่น แต่ก็ไม่ยอมชนกันสักที แล้วต่างก็ถอยกันออกไป พระพุทธเจ้าก็ได้ทำนายฝันนี้ไว้ว่า ในอนาคตเมื่อโลกหมุนไปถึงจุดเสื่อม ในตอนนั้นมนุษย์จะไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรม เมื่อกุศลธรรมลดน้อยลง อกุศลธรรมจะแน่นหนาขึ้น ในการที่โลกเสื่อม ฝนจะแล้ง และตีนเมฆจะขาด ข้าวกล้าจะแห้ง ทุพพิกภัยจะเกิด เมฆทั้งหลายตั้งขึ้นจากทิศทั้งสี่ เหมือนว่าฝนจะตก พอพวกผู้หญิงเริ่มเก็บข้าวเปลือกเป็นต้น เมื่อพวกผู้ชายต่างถือจอบถือตะกร้าพากันออกไปเพื่อจะก่อคันกั้นน้ำ ก็คิดไว้แล้วว่าฝนจะต้องตกแน่นอน มีทั้งฟ้าร้อง ฟ้าแลบ แต่สุดท้ายฝนก็ไม่ตก ก้อนเมฆก็ลอยหายไป ก็เหมือนกับโคที่ตั้งท่าจะชนกัน แต่ก็ไม่ชนกันสักที ความฝันที่หนึ่ง ผมก็ว่าโลกปัจจุบันเราก็เริ่มจะเกิดขึ้นแล้วนะครับ ที่ฤดูกาลต่างๆ ค่อนข้างที่จะผิดเพี้ยนไปบ้าง เช่น ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล หรือแม้กระทั่งเรื่องของโลกร้อนและภัยธรรมชาติต่างๆ ต่อไปความฝันที่สอง ทรงฝันว่าต้นไม้เล็กๆ และกอไผ่แทรกแผ่นดินพอมาถึงคืบหนึ่งบ้าง ศอกหนึ่งบ้าง เพียงแค่นี้ก็ผลิดอกออกผลไปตามๆกัน พระพุทธเจ้าก็ได้ทำนายฝันนี้ไว้ว่า ในการที่โลกเสื่อม มนุษย์ทั้งหลายจะมีราคะมาก เด็กหญิงที่มีฤดูยังเติบโตไม่สมบูรณ์ จะสมสู่กับบุรุษอื่น และตั้งครรภ์กันตั้งแต่เด็กๆ ก็เหมือนกับต้นไม้เล็กๆนั่นแหละ ยังโตไม่เต็มที่ แต่ก็ออกดอกออกผลแล้ว ณ ปัจจุบันเราก็เห็นกันแล้วนะครับ ว่าในยุคของเรานั้นก็มีการตั้งครรภ์กันไวมากๆ บางคนก็ยังเด็กอยู่เลย และผมจะบอกอย่างนี้ว่าไม่ว่าจะตั้งครรภ์ด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม และถ้ามันเกิดขึ้นไปแล้ว เราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ เราก็ต้องยอมรับความจริงตรงนี้ และประพฤติปฏิบัติตัวให้ดีในปัจจุบันขณะก็พอ เพราะเรื่องนี้ผมก็เข้าใจดี เพราะผมก็มีเพื่อนที่มีลูกกันตั้งแต่ยังเด็กๆก็มี และก็ต้องออกจากการเรียนมาทำงานเพื่อหาเลี้ยงลูก แต่ไม่ใช่ว่าสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้ว ไม่ใช่จะเป็นคนไม่ดีนะครับ การเป็นคนที่ทำผิดพลาดกับการเป็นคนไม่ดีมันคนละเรื่องกันนะครับ ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ เพราะผมรู้ผมเห็นว่าผู้ใหญ่บางคนจะมองเด็กที่มีครรภ์ก่อนวัยอันควรเป็นเด็กที่ไม่ดี เป็นเด็กที่ไม่มีอนาคต เรียนไม่จบ ใช่ครับ เขาอาจจะผิดพลาด แต่ความผิดพลาดก็ไม่ได้การันตีว่าคนนั้นจะเป็นคนไม่ดี ทุกๆคนล้วนเคยทำเรื่องที่ผิดพลาดกันมาแล้วทั้งนั้น แต่ละคนเรื่องก็ต่างกันออกไป และจะขอย้ำอีกทีนะครับ อดีตมันผ่านไปแล้ว มันแก้ไขไม่ได้ เอาปัจจุบันขณะให้ดีก็พอครับ ต่อไปความฝันที่สาม ทรงฝันว่าได้เห็นแม่โคตัวใหญ่ พากันดื่มนมของฝูงลูกโคที่เพิ่งเกิดในวันนั้น พระพุทธเจ้าก็ได้ทำนายฝันนี้ไว้ว่า ในอนาคตมนุษย์ทั้งหลายจะพากันละทิ้งความประพฤติในการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ มนุษย์จะไม่มีความยำเกรงต่อบิดามารดา แม่ยาย พ่อตา ต่างจะพากันแสวงหาทรัพย์ของตนเองเท่านั้น เมื่อปรารถนาให้ของกินแก่คนแก่ก็จะเอาให้ แต่ถ้าไม่ปรารถนาจะให้ก็จะไม่ให้ คนแก่ก็หมดที่พึ่ง หาเลี้ยงตัวเองไม่ได้ ก็ต้องคอยง้อพวกเด็กๆ เพื่อจะให้มาเลี้ยงชีพของตนเอง ความฝันที่สี่ ทรงฝันว่าผู้คนไม่ใช้โคตัวใหญ่ที่สมบูรณ์แข็งแรงในการลากเกวียน แต่กลับไปใช้โครุ่นใหม่ๆที่ปราศจากกำลังมาลากเกวียน แต่เมื่อมันลากเกวียนให้แล่นไปไม่ได้ มันก็สลัดเกวียนนั้นทิ้งเสีย พระพุทธเจ้าก็ได้ทำนายฝันนี้ไว้ว่า ในภายภาคหน้าเมื่อผู้มีอำนาจไม่ตั้งอยู่ในธรรม แทนที่จะยกย่องและมอบหมายหน้าที่ให้กับผู้ที่มีสติ มีปัญญา มีความรู้ แต่กลับไปมอบหมายหน้าที่ให้กับคนที่ด้อยประสบการณ์ ขาดความรู้มาปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่ดี กิจการต่างๆก็ไม่สำเร็จ ก็เหมือนกับการใช้โครุ่นใหม่ๆมาลากเกวียน แทนที่จะใช้โคที่สมบูรณ์แข็งแรงในการทำงาน อันนี้ก็หาดูได้รอบตัวเราเลยนะครับ ใครที่ทำงานอยู่ก็จะมีบ้างนะครับที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ บางทีเราก็รู้ทั้งรู้แหละว่างานงานนี้ใครเหมาะที่จะทำหน้าที่นี้มากกว่า แต่ถ้าหัวหน้าไม่มอบหมายให้กับคนที่มีความรู้มีประสบการณ์ แต่ไปมอบหมายให้กับคนที่ไม่มีความรู้ งานก็จะออกมาได้แบบไม่ดีนะครับ อันนี้พูดถึงในบางคนนะครับ ไม่ใช่ว่าหัวหน้าทุกคนจะเป็นแบบนี้กันหมด หัวหน้าดีๆมีก็เยอะ ความฝันที่ห้า ทรงฝันว่าได้เห็นม้าตัวหนึ่งมีปากสองข้าง คนทั้งหลายก็พากันเอาหญ้าไปป้อนที่ปากทั้งสองข้าง ม้ามันก็เคี้ยวกินหญ้านั้นด้วยปากทั้งสองข้าง พระพุทธเจ้าก็ได้ทำนายฝันนี้ไว้ว่า ในภายภาคหน้าผู้มีอำนาจจะไม่ดำรงอยู่ในธรรม และจะแต่งตั้งมนุษย์ที่มีความโลเลเอาไว้ในตำแหน่งสูงๆ อย่างเช่นตำแหน่งผู้วินิจฉัยคดี และคนเหล่านั้นก็เป็นคนพาลไม่เอื้อเฟื้อในเรื่องของบาปบุญ เวลาให้คำตัดสินก็จะรับสินบนจากมือของคู่คดีทั้งสองฝ่ายมา และก็กินสินบนนั้นเหมือนกับม้ากินหญ้าด้วยปากทั้งสองข้างนี่แหละ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงให้มากเลยนะครับ ทุกคนก็คงรู้ๆกันอยู่แล้วว่าปัจจุบันมันมีเรื่องแบบนี้จริงๆ แต่ก็ขอย้ำนะครับคนที่เขาดีๆก็ยังคงมีอยู่เช่นเดียวกัน ส่วนใครทำหน้าที่เป็นทนายหรือผู้ตัดสินคดีก็ต้องระวังเรื่องนี้ให้มากๆเลยนะครับ ถ้าตัดสินด้วยความไม่เป็นธรรมแล้วทำให้ผู้คนนั้นเดือดร้อน อันนี้บาปนะครับ ความฝันที่หก ทรงฝันว่าได้เห็นคนทั้งหลายขัดถูถาดทองคำราคาแพง แล้วพากันนำไปให้หมาจิ้งจอกแก่ตัวหนึ่ง และก็เชื้อเชิญให้หมาจิ้งจอกแก่ตัวนั้นว่า เชิญท่านเยี่ยวในถาดทองนี้เถิด หมาจิ้งจอกแก่ตัวนั้นก็ถ่ายปัสสาวะในถาดทองนั้นเลย พระพุทธเจ้าก็ได้ทำนายฝันนี้ไว้ว่า ในภายภาคหน้า คนดีผู้มีสกุลทั้งหลายจะสิ้นอำนาจวาสนา คนตระกูลต่ำ ตระกูลเลว หรือคนพาลนั้นจะได้เป็นใหญ่เป็นโต และคนที่มีตระกูลสูงก็จะต้องยกลูกสาวให้กับคนตระกูลต่ำ ก็เหมือนเอาถาดทองไปให้หมาจิ้งจอกปัสสาวะรดนั่นแหละครับ ความฝันที่เจ็ด ทรงฝันว่าได้เห็นบุรุษผู้หนึ่งกำลังนั่งฟั่นเชือกแล้วหย่อนไปในที่ใกล้เท้า และมีแม่หมาจิ้งจอกโซตัวหนึ่งนอนอยู่ข้างใต้ที่บุรุษคนนั้นนั่งอยู่ แล้วก็กัดกินเชือกนั้น โดยบุรุษผู้นั้นก็ไม่ได้รู้ตัวเลย พระพุทธเจ้าก็ได้ทำนายฝันนี้ไว้ว่า ในภายภาคหน้า เหล่าสตรีทั้งหลายจะพากันเหลาะแหละโลเลในบุรุษ จะลุ่มหลงอยู่ในสุรา เอาแต่แต่งตัว ชอบเที่ยวเตะตามถนนหนทาง เห็นแก่สิ่งของวัตถุเครื่องล่อใจ เช่น เงิน เป็นต้น เป็นหญิงที่ทุศีล มีความประพฤติชั่วช้า พวกนางจะลุมกันแย่งทรัพย์ที่สามีทำงานหามา เอาไปซื้อสุราดื่มกับชายชู้ ซื้อดอกไม้ เครื่องหอม และเครื่องลูบไล้มาแต่งตน คอยสอดส่องมองหาชู้อยู่ตลอด เป็นเหมือนนางหมาจิ้งจอกโซ ที่นอนอยู่ข้างใต้ คอยกัดกินเชือกที่เขาฟั่นแล้วหย่อนลงไว้ใกล้ๆเท้าฉันนั้น ปัจจุบันนี้ทุกคนก็คงเห็นเห็นกันอยู่ว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับ เป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลย ไม่ใช่ว่าผู้หญิงจะเป็นกันอย่างเดียว แต่ทุกๆที่ที่มีคนประพฤติตัวไม่ดีอยู่ ก็ย่อมยังมีคนที่ประพฤติตัวดีๆอยู่เช่นเดียวกัน คนดีก็ยังไม่หายไปจากโลกนี้นะครับ ความฝันที่แปด ทรงฝันว่าได้เห็นตุ่มน้ำที่เต็มเปี่ยมลูกใหญ่ใบหนึ่ง ตั้งอยู่ที่ประตูวัง แวดล้อมด้วยตุ่มที่ว่างเป็นจำนวนมาก แต่คนก็ยังตักน้ำไปใส่ในตุ่มที่เต็มอยู่ แม้จะล้นแล้วก็ตาม ไม่ได้เหลียวดูตุ่มที่ว่างอยู่เลย พระพุทธเจ้าก็ได้ทำนายฝันนี้ไว้ว่า ในภายภาคหน้าเมื่อศาสนาเสื่อม ผู้ที่มีอำนาจเป็นใหญ่ จะเบียดเบียนเอาเปรียบผู้ที่ด้อยกว่า คนที่รวยอยู่แล้วก็จะมีคนจนหารายได้ไปส่งเสริมให้รวยยิ่งขึ้น หรืออย่างเช่น ผู้คนที่มีอำนาจจะให้ชาวบ้านทำการเพาะปลูกให้แก่ตนแต่เพียงผู้เดียว ต้องช่วยกันเฝ้า ช่วยกันเก็บเกี่ยว ช่วยกันนวด ช่วยกันขน ช่วยกันเคี่ยวน้ำอ้อยเป็นต้น และช่วยกันทำสวนดอกไม้ สวนผลไม้ พากันขนมาบรรจุไว้ในยุ้งฉางของผู้ที่มีอำนาจเป็นใหญ่เท่านั้น จะเป็นเช่นกับการเติมน้ำใส่ตุ่มที่เต็มแล้ว โดยไม่เหลียวแลตุ่มเปล่าๆกันบ้างเลย ความฝันที่เก้า ทรงฝันว่าได้เห็นสระน้ำแห่งหนึ่ง มีบัวนานาชนิดขึ้นอยู่เต็มไปหมด และมีท่าขึ้นลงรอบด้าน และฝูงสัตว์ทั้งสองเท้า สี่เท้า พากันลงไปดื่มในสระนั้นโดยรอบ น้ำที่อยู่ในที่ลึกของกลางสระนั้นกลับขุ่นมัว แต่ในที่ที่ฝูงสัตว์เหล่านั้นได้เหยียบอยู่กลับใสสะอาดไม่ขุ่นมัว พระพุทธเจ้าก็ได้ทำนายฝันนี้ไว้ว่า ในภายภาคหน้าผู้มีอำนาจจะไม่ดำรงอยู่ในธรรม ขาดความเมตตา คอยใช้อำนาจเพื่อความพอใจของตนเองเป็นหลัก คอยรีดไถทรัพย์สมบัติของชาวบ้านชาวเมือง จนชาวเมืองต่างๆก็ได้หนีไปอยู่ตามชายแดนหรือที่อื่นๆ ทำให้ที่ตรงนั้นมีคนไปอยู่กันมาก และมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น เหมือนน้ำรอบๆสระที่ใสสะอาด ส่วนเมืองหลวงกลับขุ่นและมัวว่างเปล่าเหมือนกับน้ำในกลางสระ ความฝันที่สิบ ทรงฝันว่าได้เห็นคนหุงข้าวในหม้อเดียวกัน แต่กลับมีความสุกไม่เท่ากัน โดยแบ่งออกเป็นสามส่วน คือ ข้าวแฉะ ข้าวดิบ ข้าวสุกพอดี พระพุทธเจ้าก็ได้ทำนายฝันนี้ไว้ว่า ในภายภาคหน้าผู้คนทั้งหลายจะไม่ดำรงอยู่ในธรรม ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ คฤหบดี ชาวนิคม ชาวชนบท รวมถึงมนุษย์ทั้งหมด แม้แต่สมณะและพราหมณ์จะไม่พากันตั้งอยู่ในธรรม ฝนฟ้าจะไม่ตกต้องตามฤดูกาล ตกไม่ทั่วถึงกัน เมื่อฝนตกที่ตอนเหนือ ตอนใต้ก็จะไม่ตก เมื่อฝนตกที่ตอนใต้ ตอนเหนือก็จะไม่ตก ทำให้การเพาะปลูกบางที่ได้ผล บางที่ไม่ได้ผล ข้าวกล้าบางที่ก็พากันเสีย เพราะฝนตกหนัก บางที่ข้าวกล้าก็จะเหี่ยวแห้ง เพราะฝนไม่ตก บางที่ข้าวกล้าก็จะสมบูรณ์ เพราะฝนตกตามปกติ เช่นเดียวกันกับข้าวในหม้อหุงข้าว ที่มีทั้งสุกบ้าง ดิบบ้าง แฉะบ้าง ความฝันที่สิบเอ็ด ทรงฝันว่าได้เห็นคนทั้งหลายเอาไม้แก่นจันทร์ที่มีราคาแพงไปแลกกับเปรียงเน่า เปรียงเน่าในที่นี้ก็แปลได้สามความหมายเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง นมส้ม สอง น้ำมันจากไขข้อวัว สาม เถาวัลย์ ถ้ามาดูกันถึงเรื่องความฝันก็อาจจะเปรียบเทียบเปียงเน่าเป็นเถาวัลย์ก็ได้ เพราะว่าจะเข้ากันได้มากกว่ากับไม้แก่นจันทร์ซึ่งเป็นไม้เหมือนๆกัน พระพุทธเจ้าก็ได้ทำนายฝันนี้ไว้ว่า ในภายภาคหน้าพวกภิกษุอลัชชีจะเห็นแก่ปัจจัยสมบัติภายนอกมาก อลัชชีก็แปลได้ว่านอกรีต หรือไม่ประพฤติตามสิ่งที่พระพุทธเจ้านั้นบัญญัติ คือภิกษุอลัชชีผู้นี้แทนที่จะนำคำสอนของพระพุทธเจ้าไปสอนให้ทุกคนหลุดพ้นจากความทุกข์ แต่กลับเอาคำสอนไปเป็นเครื่องมือในการหากิน เพื่อให้ได้ทรัพย์ได้ปัจจัยมา เหมือนกับเอาแก่นจันทร์ที่เปรียบเสมือนคำสอนที่ดี ไปแลกกับเถาวัลย์ก็คือทรัพย์ภายนอกซึ่งไม่มีความจีรังยั่งยืน และไม่ได้ช่วยให้พ้นทุกข์ได้จริงๆ ความฝันที่สิบสอง ทรงฝันว่าได้เห็นกะโหลกน้ำเต้าจมน้ำได้ พระพุทธเจ้าก็ได้ทำนายฝันนี้ไว้ว่า ในภายภาคหน้า ต่อไปคำพูดของคนที่ไม่ควรจะได้รับความเชื่อถือกลับกลายเป็นได้รับความเชื่อถือ แต่คำพูดของคนที่น่าเชื่อถือกลับกลายเป็นไม่ได้รับความน่าเชื่อถือ โดยเปรียบถ้อยคำของคนที่ไม่น่าเชื่อถือว่ามีน้ำหนักเบาเหมือนกับน้ำเต้า ซึ่งปกติน้ำเต้าจะลอยน้ำ แต่คราวนี้เมื่อคนทั้งหลายเห็นว่าคำพูดของคนที่ไม่น่าเชื่อถือนั้นมีน้ำหนักขึ้นมา น้ำเต้าซึ่งเป็นเหมือนคำพูดก็จะกลายเป็นสิ่งที่หนักขึ้นมา แล้วก็สามารถจมลงในน้ำได้ ความฝันที่สิบสาม ทรงฝันว่าได้เห็นศิลาแท่งทึบใหญ่ขนาดเท่ากับบ้านเรือนลอยในน้ำได้เหมือนเรือ พระพุทธเจ้าก็ได้ทำนายฝันนี้ไว้ว่าในภายภาคหน้าต่อไปคำพูดของคนที่น่าเชื่อถือซึ่งมีความหนักแน่นมีน้ำหนักเปรียบเสมือนแท่งศิลากลับไม่ได้รับความเชื่อถือหรือกลายเป็นถ้อยคำที่ไม่มีน้ำหนักเสมือนกับศิลาแท่งทึบใหญ่ที่สามารถลอยได้เหมือนเรือ ข้อนี้ก็จะคล้ายๆกับข้อที่แล้วนะครับ เหมือนสิ่งที่ควรลอยกับจม สิ่งที่ควรจมกับลอยขึ้นมา ความฝันที่สิบสี่ ทรงฝันว่าได้เห็นฝูงเขียดตัวเล็กๆวิ่งไล่กัดงูเห่าตัวใหญ่ และกัดเนื้อของงูเห่าจนขาดเหมือนกับก้านบัว แล้วก็กลืนกินเข้าไป พระพุทธเจ้าได้ทำนายฝันนี้ไว้ว่าในภายภาคหน้าเมื่อโลกนั้นทรุดโทรมเสื่อมลง พวกมนุษย์จะมีราคะจริตชั่วช้าแรงกล้า ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามอำนาจของกิเลส สามีจะตกอยู่ในอำนาจของภรรยาที่เป็นเด็กๆ และไม่ว่าสัตว์ที่เป็นพาหนะก็ดี โคกระบือก็ดี เงินทองก็ดี ของในบ้านเรือนทุกอย่างจะต้องอยู่ในอำนาจของภรรยาเด็กๆพวกนั้น และเมื่อสามีถามถึงเงินทองต่างๆนั้นอยู่ที่ไหน พวกนางก็จะบอกว่าจะอยู่ที่ไหนก็ช่างเถิด มันไม่ใช่กงการของท่านที่จะมาตรวจตา และจะใช้คำด่าด้วยปากทิ่มแทงเหมือนกับหอก กดเอาไว้ในอำนาจ ดั่งทาส ดั่งคนรับใช้ และดำรงความเป็นใหญ่ของตนเองแบบนี้ไปตลอด ก็เปรียบเสมือนกับฝูงเขียดตัวเล็กๆ พากันกัดกินงูเห่า ซึ่งมีพิษร้ายแรงนั่นแหละครับ อันนี้ผมว่าหลายๆคนก็อาจจะมีสะดุ้งกันหน่อยนะครับ และลองหันมามองดูว่าเรานั้นเป็นผู้ชาย เราถูกกระทำแบบนั้นหรือเปล่า มีนะครับ ผู้ชายที่หาเงินมาแต่ละเดือนทุกบาททุกสตางค์เข้าบัญชีของผู้หญิงหมดเลยก็มีนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องดูเป็นที่ตัวบุคคลไป เพราะบางทีผู้ชายก็หาเงินมาเยอะได้ก็จริง แต่ใช้เงินเยอะจนไม่มีเก็บก็มี บางอย่างก็ต้องให้ผู้หญิงเป็นคนควบคุมคอยดูแลคอยเตือนสตินะครับแต่ผู้หญิงที่ใช้เงินเก่งแล้วต้องให้ผู้ชายควบคุมเตือนสตินั้นก็มีอีกเช่นกัน ฉะนั้นการเป็นสามีภรรยาที่ดีก็ต้องช่วยกันประคับประคองกันไป สิ่งไหนที่คนนั้นไม่ดีขาดตกบกพร่อง เราที่เป็นคู่ชีวิตก็ต้องช่วยกันประคับประคอง อย่าไปคิดว่าเรานั้นเป็นผู้ชายเราต้องเหนือกว่า เรานั้นเป็นผู้หญิงเราต้องควบคุมผู้ชายได้ ถ้าคิดอย่างนั้นชีวิตจะมีแต่การเอาชนะกันและจะไม่มีความสุขให้เราทั้งสองคนนั้นให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นแหละดีที่สุดแล้ว ใจเขาใจเรา ความฝันที่สิบห้า ทรงฝันว่าได้เห็นฝูงพญาหงส์ทองที่มีขนเป็นทองถูกแวดล้อมด้วยเหล่าอีกา พระพุทธเจ้าก็ได้ทำนายฝันนี้ไว้ว่าในภายภาคหน้าผู้ที่มีสกุลที่ดีจะต้องไปเที่ยวประจบประแจสวามิภักดิ์ต่อผู้ที่มีสกุลทราม ผู้ที่มีสกุลที่ดีจะไม่สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้ ก็เลยต้องคอยไปปฏิบัติรับใช้ต่อผู้ที่มีสกุลทราม ก็จะเปรียบเสมือนหงส์ทองล้อมรอบด้วยเหล่าอีกา อันนี้จะให้ตีความได้ง่ายๆเลยก็คือ คนดีต้องคอยไปรับใช้คนชั่วนะครับถ้าเอาในปัจจุบันหลายๆคนก็อาจจะเคยๆเห็นกันอยู่ ในบางที่ที่มีแต่คนไม่ดี เมื่อคนดีเข้าไปอยู่ในนั้น คนดีจะอยู่ไม่ได้นะครับ ทั้งๆที่ประพฤติดีปฏิบัติถูกต้องทุกอย่าง แต่ก็ไม่สามารถอยู่ที่นั่นได้ เพราะด้วยเหล่าอีกานั้นมันเยอะกว่าหงส์ทอง ความฝันที่สิบหก ทรงฝันว่าได้เห็นฝูงแกะพากันไล่กวดฝูงเสือเหลือง และกัดกินเสือพวกนั้นทำให้เสือตัวอื่นๆที่อยู่ห่างๆ พอเห็นแบบนั้นแล้ว เกิดความสยดสยอง พากันวิ่งหนีไปหลบตามพุ่มไม้และป่ารก ซุกซ่อนตัวเองเพราะกลัวฝูงแกะ พระพุทธเจ้าก็ได้ทำนายฝันนี้ไว้ว่า ในภายภาคหน้า คนชั่วหรือคนที่ไม่ดีจะมีอำนาจอย่างมาก ไม่มีความเป็นธรรมทำให้คนดีถูกทำร้ายไม่ได้รับความเป็นธรรม ต้องคอยหลบหนีซ่อนตัวจากภัยร้ายเหล่านี้ แม้แต่ภิกษุที่ชั่วช้าทั้งหลาย ก็จะพากันเบียดเบียนภิกษุที่ประพฤติดีที่เป็นผู้มีศีล ส่วนภิกษุที่มีศีลก็จะพากันหลบหนีเข้าไปอยู่ในป่า แอบแฝงอยู่ในที่รกๆ เหมือนเสือที่กำลังซ่อนตัวจากแกะฉันนั้น และนี่ก็คือพุทธพยากรณ์ สิบหก ประการของพระพุทธเจ้านะครับ และสิ่งที่พระพุทธเจ้าพยากรณ์นั้น ถ้าทุกคนได้ฟังกันแล้วก็อาจจะคิดนะครับ เพราะบางอย่างในคำพยากรณ์ก็เหมือนว่าสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นกับยุคปัจจุบันของเราเลย ซึ่งมันอาจจะยังไม่มากเห็นได้ไม่ชัดขนาดนั้น แต่ก็คิดว่าคงได้เริ่มเกิดขึ้นมาบ้างแล้วซึ่งผมก็ไม่ได้อยากจะการันตีไปนะครับ ว่าในบางเรื่องมันได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆ ก็ให้ทุกๆท่านที่ฟังดูแล้วก็ลองพิจารณากันว่ามันเกิดเรื่องเหล่านี้ขึ้นมากันบ้างยัง แต่มีอีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมอยากจะบอกนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะมีคนเป็นแบบนี้กันเยอะเลยนะครับ ก็คือเวลาคนเรานั้นได้เสพข่าวที่ไม่ดี หรือเรื่องที่มันกระทบจิตใจกันมากๆ พวกเขาเหล่านั้นก็จะเกิดความวิตกกังวล หรือจิตตกกันนั่นเอง อย่างเรื่องคำทำนายที่ผมได้เอามาเล่า ซึ่งเอาจริงๆ ก็เป็นคำทำนายที่ไม่ดีเท่าไหร่เลยนะครับ ที่จะเกิดกับโลกของเราในภายภาคหน้า บางคนก็อาจจะมานั่งคิดนะครับ โห ถ้าโลกภายหน้ามันเกิดเรื่องแบบนี้ มันเป็นสิ่งที่โหดร้ายมากๆ เราไม่อยากให้ถึงวันนั้นเลย แล้วก็มานั่งคิดวิตกกันไปต่างๆนานากับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แล้วก็เกิดความเครียดขึ้นมา ผมก็จะบอกอย่างนี้เลยนะครับ ว่าสิ่งไหนที่มันจะเกิด มันก็ต้องเกิด เราควบคุมไม่ได้ ต่อให้เรามานั่งเครียด ยังไงมันก็ต้องเกิดอยู่ดี เผลอๆเราเครียดจนป่วยหนักก่อนสิ่งสิ่งนั้นมันจะเกิดซะอีก ดังนั้นทำปัจจุบันขณะให้ดีที่สุดก็พอครับ เพราะเมื่อการเวลาผ่านไป มันเป็นเรื่องธรรมดาแน่นอนอยู่แล้ว ว่ายุคสมัยจะเสื่อมลงจริงๆ ศาสนาพุทธก็เช่นกัน ในภายภาคหน้า ศาสนาพุทธในยุคของพระโคดมพระพุทธเจ้าของเรานั้นก็จะหายไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พอหายไปก็จะอยู่ในช่วงว่างของศาสนา ก็คือไม่มีศาสนาพุทธ แล้วพอเวลาผ่านไปอีกนานแสนนาน พระเมตไตยะหรือพระศรีอริยเมตไตรนั้นก็จะมาอุบัติเป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็จะมีศาสนาพุทธเกิดขึ้นมาอีกครั้ง นี่แหละครับ เป็นเรื่องธรรมดาเลย ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา ชีวิตของเราก็เช่นกัน มีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา เราไม่สามารถหนีจากสิ่งสิ่งนี้ได้เลย ดังนั้นเราเกิดมาทันในศาสนาพุทธ ก็ศึกษาปฏิบัติให้อย่างเต็มที่เลย อย่างน้อยชาตินี้เป็นอริยบุคคลขั้นต้นให้ได้ซะก่อน ก็คือโสดาบัน แล้วชีวิตจะปลอดภัยอย่างมาก วันนี้คลิปของผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม MrEm ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ